กินเสร็จนะคะ ต่อด้วย กงชา ทำไมเขานั่งกินกันเลยอ่ะ อุ้ยทำไมน่ากินมากเลยอ่ะเนี้ย ชาเผือก ชาเผือก ชาเผือก
เอา
ชาเผือก
เอาใหญ่เนาะ
ทาโร่
โอเค
เฮ้ย ใหญ่เลยเหรอ
ใหญ่เลยก็ได้กินด้วยกันมา
ใช่เหรอ เท่าไหร่อ่ะ เบลมีเศษ
5.6 5,600
5,600 เบลมีเศษอ่ะถือแบบ
เออ
นี้นะคะ เมนูนะคะ
อ่า
กงชา เดี๋ยวเอาเบลจ่ายเงินก่อนนี่เขามี large size กับ jumbo size เราไม่เอา jumbo jumbo size เท่าไหร่นะอันนี้
5,600
5,600 วอนนะคะ not sweet แล้วค่ะ ก็คือ 0% ไปเลย ไปแล้วนะคะ กงชา ชาเผือกนะคะ อยากกินด้วยแหละ เป็นไงบ้าง
เผือกมาก
เผือกจริงๆ <laughs> มีใครชอบเผือกไหมคะ <laughs> มีใครชอบเผือกก็ต้องกินเผือก ขอลองชิมหน่อย ก็คือสั่งเป็น not sweet อะน้ำตาล 0% อะ แล้วใหญ่ใหญ่มาก จัมโบ้ แต่ทำไมมันหวานอะ <laughs> น้ำตาล 0% อะทำไมหวานอะ มันเป็นความหวานจากอะไรคะ มันหอม มันหอมแบบ มันหอมอะแต่ข้ามถนนทุกคนเขาประท้วงอะไรกันหรือเปล่า เดี๋ยวเบลสวิตช์กล้องให้ดูค่ะ ทุกคนเขาทำอะไรกันนะคะ เขาจะเลือกตั้งหรือเปล่า แปลให้หน่อยเดี๋ยว คืออะไรอ่ะ เขาจะเลือกตั้งกันเหรอ อ่ะ กินชาเผือกเราก็ต้องเผือก <laughs> เพราะว่าเรากินชาเผือกไป เดี๋ยว หวาน 0% สำหรับกูคือหวาน 50อะ ประมาณหวาน 30-40% ของบ้านเราอะ หวาน 0% ของเขา <laughs> ทุกคน เดี๋ยวเบล ดูดอีก2อึกพอ เดี๋ยว ดูดมากกว่านี้กลัวตัดขานะคะ เดี๋ยวให้คุณพีกิน กำลังเดินไปที่ โรงแรมนะคะ เพราะว่า เราลืม power bank แล้วก็ เดี๋ยวเรานัดแก๊งทัวร์ของเรานะคะ เพราะว่าจะไป เกาะเจจูกัน ไปเย็นนี้คืนนี้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เที่ยวเกาะเจจู ยังไง เดี๋ยวขอปิดคลิปวันนี้นะคะ เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เพราะว่าแบตหมดแล้ว ปิดด้วย gong cha บ๊ายบาย